ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ 18 กันยายน 2566 สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คิดเรื่องเงินนะคะ คุณรอเงินก้อนคุณมีโอกาสได้เงินนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้น มีเกณฑ์โยกย้ายย้ายงานย้ายบ้าน ระวังหลังคาบ้านรั่วนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำรั่วน้ำซึมนะคะ ช่วงนี้นะคะพยายาม หลายๆคนกำลังคิดที่จะซ่อมแซมบ้านกำลังหาเงิน คุณมีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามา จะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ โชคลาภการงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ การงานขยายตัวนะคะ ช่วงนี้พยายามทำบุญเสริมดวงเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ แล้วก็ทำบุญลงศพนะคะ เสริมดวง สื่อนำโชคของคุณวันนี้ คือเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีเขียวนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ 128 นะคะ 128 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ